ไม่ใช่ ก็มากราบพระพรหม แล้วนะครับ อยู่วัดแสมสารสัตหีบครับ ตรงนี้ก็มีทำสังฆทานได้ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาทำทานใส่ตู้บริจาค อันนี้ก็เป็นไอ้ไข่นะครับ
อ่าเรารวมกันนี้เรียบร้อยแล้ว อามาถวายสังฆทานกันนะครับ
นี่ครับ
มีสังฆทานหนึ่งถามผ้าไตรจีวรหนึ่งไตรสองอย่างละหนึ่งร้อยบาทนี่นะครับ อาเข้าไปด้านในกันพระเจ้าเอาคำถวายว่าตามท่านได้กรวดน้ำถวายสังฆทานเชิญครับ
อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับหลวงพ่อทวด หลวงพ่อคูณ หลวงปู่แหวน สีลิงดำ ต่อ นี่หลวงพ่อเงิน นี่เขาทำ ซื้อข้าวสารแล้วก็ใส่บาตรนะครับเดี๋ยวข้าวสารเขาจะไปบริจาคคนจน
อ่าท้าวเวสสุวรรณอยู่ที่หน้าวิหารวัดช้างไก่ อ่าครับนี่ไปหลัง อาเจ้าหน้าที่ดูท้าวเวสสุวรรณเขาจะไปไหว้เลย
มีจุดประทัด เมื่อกี้จุดประทัด นี่เป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์ นี่ขอพรสิบสองราศีประจำปี สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตานะครับ ตรงนี้เป็นขอพรประจำปีสะเดาะเคราะห์นะครับ เป็นราศีต่างๆ
ถ้าท่านเดินทางมาถึงแล้วที่จอดรถที่จอดข้างบนนะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่เรื่องการจอดรถ ที่จะเข้าห้องน้ำห้องน้ำเราจะไปเดินทาง ห้องน้ำที่สามสิบสองนะครับก็ให้บริการกับบรรดาสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลกัน และจากนั้นก็มาดูว่าจะทำบุญตรงไหนกันนะครับลอดโบสถ์พระราหูด้านหน้าขวามือนะครับ ไปรับดอกไม้ธูปเทียนทอง
มีที่นั่งด้วยตอนนั้นมายังไม่มีที่นั่งเลย
เอามาได้เจ้าหน้าที่คนละชุดคนละชุดกันซะก่อน ไปจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยขอพรต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าวันนี้ข้าพเจ้าเดินทางมาลอดโบสถ์พระราหูวัดช่องแสมสาร
มีเขามีบริการตัดผมด้วยอ่ะ
ให้ครอบครัวข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญ
อ๋อตัดฟรีอ่ะ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บที่นี้จะคิดสิ่งหนึ่งประการใด
อืม
อาจเป็นที่ชอบธรรมขอสิ่งนั้นจงสมความมุ่งมา่
น้องตัดฟรีเหรอฮะ อ๋อไม่ดีมามีบริการตัดผมฟรีด้วยเออ
ปรารถนาทุกประการเถิดนะครับ
บริการตัดผมฟรีด้วย โอเคครับขอบคุณทุกคนที่ไปดูนะครับอยู่วัดแสมสาร สัตหีบครับเดี๋ยวจะไป ไหว้พระที่พระวิหาร